ต้องกรอกประวัติคนไข้ก่อนนะคะ
วันก่อนผมมาไม่เห็นต้องกรอกเลยนะครับ
กรณีคนไข้ฉุกเฉินค่ะ
ยิ่งฉุกเฉินผมว่ายิ่งไม่ต้องกรอกนะ
แป๊บเดียวค่ะ คนไข้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเปรี้ยว
ชื่อจริง
สมหญิง
นามสกุล
สมสกุล
เพศ
เพศหญิง อ้าว กวนซะแล้ว ชื่อสมหญิงเพศชายมั้ง
ถูก บ้านเกิดคนไข้อยู่ที่ไหนคะ
อุบล
บ้านพ่อ
อุดร
บ้านแม่
ขอนแก่น
บ้านพัก
โรงหนัง
บ้านคนชรา
บางแค
ถูก
อุ้ย ตามคำถามบ้าอะไรวะเนี่ย
อายุคนไข้
25
ครอบครัวมีกี่คนคะ
7 คน
พ่อชื่อ
สมชาย
แม่ชื่อ
สมศรี
พี่คนโต
สมศักดิ์
พี่คนรอง
สมหมาย
คนที่สาม
สมควร
คนที่สี่
สมปอง
ตายไปแล้วกี่คน
จะตายคนแรกเนี่ยถ้าคุณยังไม่หยุดถามกันเนี่ย
เราก็ต้องสอบประวัติคนไข้ก่อนสิคะ
จะได้ง่ายต่อการวินิจฉัยโรค
ใช่
อาวุธการศึกษาด้วยไหม
ติดมาด้วยหรือเปล่าล่ะคะ
เฮ้ย พยาบาลเวร
ใช่ค่ะ
อุ้ย
จันทร์พุธศุกร์เป็นเวรของเรา
โอ๊ย จะตามไปถึงไหนเนี่ย